ช่วงนี้ก็มีอาการเหมือนออฟฟิศซินโดรมค่ะ ปวดหลัง ปวดคอ ปวดบ่า นอนไม่ค่อยหลับค่ะ เพราะว่ามีอาการปวดตึงกล้ามเนื้อเยอะ ก็เลยรู้สึกว่าได้เวลาที่จะต้องแบบมาดูแลตัวเองบ้างแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพิชานะคะ อายุ 32 ปี ปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ ช่วงนี้ก็มีอาการเหมือนออฟฟิศซินโดรมค่ะ จะปวดหลัง ปวดคอ ปวดบ่าค่ะ น่าจะมาจากการที่เราเนี่ยเล่นมือถือเยอะ ทำงานเยอะค่ะ แล้วก็ขับรถเยอะด้วย แล้วก็มีอาการแบบปวดเมื่อยติดต่อมาหลายวัน ส่วนหนึ่งอ่ะพิชานอนไม่ค่อยหลับค่ะ เพราะว่ามีอาการแบบปวดตึงกล้ามเนื้อเยอะ แล้วก็เวลาทำงานเนี่ย เวลาขยับตัวอย่างเงี้ยก็ทำได้ไม่เต็มที่ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าได้เวลาที่จะต้องแบบมาดูแลตัวเองบ้างแล้วค่ะ วันนี้มาทำโปรแกรม Balance Stretching นะคะ เป็นการยืดกล้ามเนื้อค่ะ คลายกล้ามเนื้อให้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น และอีกตัวหนึงก็คือเป็น Sport Massage ค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาทำ Balance Stretching ก่อนค่ะ นักวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยก็จะเช็คว่าเรามีปัญหาที่กระดูกข้อต่อหรือว่ากล้ามเนื้อค่ะ ซึ่งของพี่ชาเนี่ยหลังจากตรวจพบว่ามีปัญหาที่กล้ามเนื้อค่ะ หลังจากรู้สาเหตุแล้ว นักวิทยาศาสตร์การกีฬาก็จะยืดกล้ามเนื้อของเราทั้งตัวเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ได้ทำโปรแกรม Sport Massage ค่ะ เป็นการนวดในจุดที่เรามีอาการเป็นพิเศษ อย่างพี่ชาก็จะเป็นคอบ่าไหล่ค่ะ ซึ่งช่วยในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมดีมากๆเลยค่ะ ตอนทำผ่อนคลายมากเลยค่ะ พี่ชาก็แอบหลับไปด้วยเลย หลังทำทั้ง2โปรแกรมนะคะ รู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ไม่ปวดไม่เมื่อยเหมือนตอนแรกแล้วค่ะ คิดว่าคืนนี้คงหลับสบายเลย ใครที่มีปัญหาปวดเมื่อยหรือว่าออฟฟิศซินโดรมนะคะ ก็มาได้ที่รีบาลานซ์สาขาซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ค่ะ บ๊ายบาย